3 2 1สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับมันเกิลนะคะวันนี้ก็จะมาเล่น ตัว Butterfly นะครับใน ROV 3v3 นะครับ วันนี้ ครั้งที่แล้วก็แพ้ไปนะคะ เพราะว่า ผม ในทีมผมมี carry เยอะเกินไปนะครับ ทีมผมก็เลยแพ้นะครับ แต่ครั้งนี้ผมเลือกเป็น fighter นะครับ ครั้งนี้น่าจะรอดอยู่แหละ โอเค ไปดูกันเลยครับ โอ้ตอนนี้กำลังโหลดอยู่ บึดบึด คอมีเอฟเฟกต์ที่ดีที่สุด และอย่าลืมใส่พลังแฝงอื่นๆที่เข้ากันด้วยล่ะ โอเค อู้ Butterfly ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ แต่ อยู่ดีๆมันก็ได้ skin มานั่นแหละครับ โอเค อย่างแรกไปฟาร์มก่อน โอเค ผมใช้ skin ฟาร์มนะครับ อุ้ยยังอย่าเพิ่งนะ กำลังฟาร์มอยู่ โอเค พร้อมละ ไหน ยังไม่เจอเลย อุ้ย จะไปลัด ไม่ทันอ่ะ โอเค โอเค ไว้โอเลส อุ้ยโชคดีนะครับ มี flicker นี่ใช่ตัวละคร ในดอหรือเปล่าเนี่ย คล้ายๆกันนะครับ เจ็บ โอเค โอเค เพื่อนดีมาก โอ้ย โอ้ย ทาร่า ไม่ ทาร่า อุตส่าห์ จะหนีอ่ะเอ้ยยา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  ทาร่า เพื่อนจัดการเลยกำลังตามไปซ้อน อย่าไปเอามังกรละ ก็แค่อย่างเดียวคืออย่าไปเอามังกร ก่อน ไหน ป้าบป้าบป้าบ ป้าบเรียบร้อย1คิวครับ เอามังกรก่อนแล้วกันไม่สนอะไรละ โอเค แข็งป๊าบ อื้ออื้ออึดจ้ะอึดจ้ะอึดจ้ะอึบอึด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 โอ้ยไม่รอด โอ้โห double kill เลยอะครับทาร่าเอาเรื่อง เพื่อนสู้ๆ mage แข็งแกร่งแกร่งแกร่งหรอเนี่ย <laughs> mage แข็งแกร่ง ตอนแรกนึกว่า mage แข็งแกร่ง สรุป <laughs> ตาม ตรงข้ามกับที่คิดไว้เลยครับ เอ้ยอย่ามานะ มันไปรออยู่แน่เลย โอเค โอ้ยอย่าเจ็บ เจ็บมากเลย แม่ ลดซีดีไปก่อนแล้วกัน นี้ บวกเกราะบวกพลังชีวิต โอเค ป้องกัน โอเคนะครับ ไป เพื่อนเพื่อนไปเอาก่อน ทาร่า ทาร่า ทาร่าตลอดเลยนะ อุ้ยครั้งนี้แพ้แน่เลยอ่ะ อุ้ย อย่านะ มันเอาป้อมอยู่ เพื่อน ระวังด้วย เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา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 ไม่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 เออ โอ้โห ฮ่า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 โอเค ครั้งนี้ก็ defeat นะครับ defeat แพ้นะครับ ผมรู้เลยทาร่า RIP ทาร่าผมว่าแล้วทาร่าถึกสุดเลยนะครับแถมเก่งมากเก่งมากนะครับ แล้ว อะไรเนี่ย คนซาตานนะครับ ได้คะแนนไป ฆ่า3ตาย4แล้วก็ช่วย2นะครับผมฆ่าไป1นะครับ ตาย5นะครับ แล้วก็ช่วย3นะครับ แล้วก็ชื่ออะไรเนี่ยลืม ไบโอเลตนะครับฆ่า1ตาย4แล้วก็ช่วย3นะครับแล้ว ซาตานนะครับได้คะแนนไป 8,263 นะครับ ผมได้คะแนนไปผมได้เหรียญนะครับเพิ่มไป 4,750 นะครับ เล่นอย่าปากดี ได้คะแนน ไป 5,420 นะครับ พลังฉลาม ฆ่า3ตาย3ช่วย9นะครับ H แกน TS ลุนลา เป็น MVP นะครับ ได้คะแนน ฆ่าไป8นะครับตาย1นะครับช่วยอีก3นะครับ ไวโอเลตนะครับอีวี ฆ่า2ตาย1แล้วก็ช่วย6นะครับ พลังฉลามนะครับได้คะแนนไป 7,138 นะครับแล้วก็ H แกน TS TZ ลุลา ได้เหรียญไป 8,438 นะครับและก็ EV ได้เหรียญไป 8,121 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย